สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารู้จักน้องบอนต้นนี้กันค่ะนะคะ สวยมากเลยค่ะนะคะ น้องบอนต้นนี้เขาก็มีนามว่า นางสวาหะนะคะ เขาจะอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะค่ะทุกคนก็สามารถ search ในอินเทอร์เน็ตหาข้อมูลได้ว่านางสวาหะ คือใครกันนะคะ ค่ะ ทีนี้ค่ะเราลองมาดูลักษณะของนางสวาหะค่ะ ค่ะ บอนสีนะคะจากที่เคยเรียนมาให้ทราบตั้งหลายครั้งแล้วว่า กว่าจะได้ใบแบบนี้โตแบบนี้ เราจะต้องเลี้ยงจนกว่าหัวเขาจะแก่นะคะ หัวเขาจะแก่จัดแล้วเขาก็จะให้สีที่สวยมานะคะค่ะ นะคะ อันนี้คือต้นใหญ่ ทีนี้เราลองมาดูต้นเล็กๆของนางสวาหะกันค่ะ อันนี้เป็นชิ้นค่ะ ชิ้นที่เรา ผ่ามานะคะค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาเขาออกใบแรกๆ เห็นไหมคะ สีก็จะเขียวแต้มชมพูนิดๆนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ค่อยๆมาสีชมพูนะคะ แล้วพอเลี้ยงมาได้สักระยะหนึ่งค่ะ เขาก็จะเริ่มละ อันนี้ต้นต่อไปเขาจะโตมาหน่อย เขาเริ่มกัดสีแล้วค่ะ เห็นไหมคะ นางสวาหะนะคะ ค่ะ เขาก็จะเป็นบอนที่มีหู มีหูนะคะ เป็นบอนมีหู ทรงใบไทยนะคะ แล้วก็มีกระดูก ตอนเล็กๆกระดูกของเขาเห็นไหมคะ ก็ยังไม่ชมพูเนาะ ยังไม่ชมพู นะคะ ออกเขียวนะคะ แล้วก็จะมี ผ้าเขาตรงนี้เรียกว่าผ้านะคะ สีออกชมพูชมพูค่ะ ข้างๆกระดูกนะคะ ทีนี้พอเขาโตขึ้นมานิดหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็จะเริ่มกัดสีแล้วค่ะ กัดสีนะคะ กัดสีออกมาแล้ว ใบเขาก็จะลักษณะนี้นะคะ เขาก็จะมีตรงนี้นี่ลงมา ค่ะ อันนี้ก็กัดสีต่อไปค่ะ อันนี้เขาก็จะกัดแบบ สี ออก เป็นชมพูนะคะ ชมพูอ่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ แล้ว กระดูกใบก้านใบของเขาก็จะเปลี่ยนนะคะ จากตอนแรกเขาออกเขียว ตอนนี้แบบ ก็เป็นเขียวผสมแดงอะค่ะ นะคะ จะกึ่งๆน้ำตาลนะคะ แต่ก็ไม่น้ำตาลนะคะ ก็ลองดูสีนะคะ ก็ชัดเจนอยู่ นะคะ ค่ะ ทีนี้พอมาเป็นลำต้น พอมาเป็นต้นใหญ่ใช่ไหมคะ ค่ะ อันนี้ ใบนี้ เห็นไหมคะ อันนี้ของต้นใหญ่เขาเกิดมาปุ๊บใบใหญ่ ใบใหญ่ก็เหมือนกัน แต่ชมพูก็ไม่ค่อยชัดนะคะ จะออกเป็นแบบชมพูเรื่อๆ แล้วก็จะมีสีเขียว นะคะ ซึ่งในต้นนี้จะแปลกนิดหนึ่งก็คือแบบมีทั้ง นี่สองสีเลยเห็นไหม ใบนี้อันนี้ใบล่าสุดนะคะ ก็เหมือนว่าหัวเขาแก่ค่ะขอโทษพูดผิดหัวเขาแก่เต็มที่แล้วเนาะเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะออกมาแบบ ชัดเจนเลยค่ะ นะคะ ทีนี้เขากัดสีบางต้นก็จะกัดแบบว่าสีนี้เต็มไปหมดเลยใช่ไหมที่เคยเห็นนะคะแต่ต้นนี้เขาสวยมากเขาก็จะกัดมีสี แบบมีลายค่ะนี่เห็นไหมคะ เป็นชมพูนะคะทีนี้เรามาดูลักษณะค่ะพอเขากัดเต็มที่กัดสีเต็มที่แล้ว เขาก็จะดูสะดือก่อนเห็นไหมคะตรงสะดือเขาก็จะแบบเป็นชมพูชมพู มีหูใหญ่ๆนะคะ กระดูกใบ นะคะ กระดูกใบก็ออกสีนี้ค่ะ กัดแล้วเขาก็จะออกแบบสีชมพูน้ำตาลชมพูไปเลยนะคะ ซึ่งแตกต่างจากต้นเล็กส่วนอีกใบหนึ่งนี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นเขียวเห็นไหมคะกระดูกเขียวนะคะ เอาแน่เอานอนไม่ได้จริงๆค่ะนะคะใครมีข้อมูลดีๆก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะมือใหม่เหมือนกันแต่ว่าเรามีบอนสีมาเราก็เลยมา พูดถึงนะคะค่ะทีนี้มาดูค่ะอันนี้คือ ก้านของเขาจะออกสีเขียวค่ะ มองให้ดูเห็นไหมคะสีเขียวเข้มสีเขียวขี้ม้าประมาณนี้ค่ะ ค่ะแต่เขาจะมี สะพานค่ะ จะเห็นได้ชัดนี่นะคะ มีสะพานออกดำค่ะสะพานดำๆนะคะขึ้นไปถึงหูเนี่ยถึงตรง เขาเรียกว่าโคนใบอะค่ะ ด้านหลังหูนะคะ ทางฝั่งหูอะค่ะ นะคะทีนี้เรายังไม่แน่ใจ นะคะว่าด้านนี้เรียกสะพานหน้าหรือว่าสะพานหลังกันแน่นะคะแต่ว่ามีท่านผู้รู้เขาบอกว่าสะพานหน้านะคะด้านนี้ค่ะคือด้านฝั่งหูเนี่ยมีผู้รู้เขาบอกมาว่าเป็นสะพานหน้าแต่ทีนี้ แอดมินเองเนี่ยก็ยังศึกษาข้อมูลไม่ชัดเจนว่าใช่หรือไม่นะคะ ค่ะยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะถ้าผิดพลาดนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็ขอฝากน้องสวาหะไว้เชยชมด้วยนะคะแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ